วันนี้เราก็อยู่กับ Roblox แบบที่มีชื่อว่า Goofy Gods นะครับนะ เชี่ยเราเข้ามาอยู่ในเกมนะครับผม คุณเห็นไอ้นี่ไหมไอ้ที่นี่คือพระเจ้าที่มันจะไล่ฆ่าเราครับ เป้าหมายของเราคือหาที่หนีครับผม อุ้ยอุ้ยเชี่ยดูพระเจ้าพิโรธแล้วผมดูดิ ดูดิ มันโมโหใหญ่เลย มันกำลังตามหามนุษย์เพื่อไล่ฆ่าครับผม โอ้โห มันกำลังตามหาไล่ฆ่ามนุษย์ครับ เชี่ย อย่าตามมา วิ่งมันทำไมอะเดี๋ยวมันรู้ พระเจ้าองค์นี้มันพิโรธครับผมดูดิ ไม่มีมนุษย์บูชาครับ เพราะว่ามันเป็นพระเจ้าที่นิสัยไม่ดีนะ เลยไม่มีใครบูชาครับ เลยพิโรธไล่ฆ่ามนุษย์ไง โอ้ย มันเห็นเราแล้ว วิ่งมาแล้ว นี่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 เร็วนี่เร็วเร็วเร็วโอ้โห พายุทอร์นาโดคืออะไรอะพายุทอร์นาโดเกิดขึ้น โอ้เฮียอย่าบอกมันกลายร่างเป็นไอ้นี่นะเนี่ย โอ้พระเจ้ามันเรียกทอร์นาโดมาครับผมไปละ มันมาแล้ว มันมาแล้ววิ่งตามผมมาแล้วเออมันโอ้โหอย่าเจตนามันชัดเจนว่ามันล่าผมอยู่ครับผม โอเค ตอนนี้ ตอนนี้เราแอบอยู่ในบ้านครับ น่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เหลืออยู่นะ มีเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ ผมต้องรอดให้ได้ครับ ตอนนี้เหลืออีกแค่ แจ้งเตือนตำแหน่งของคุณถูกเปิดเผยอ๋อเชี่ยทำไมตำแหน่งถูกเปิดเผยอะเฮ้ยมันมีคนใช้ skill แน่เลย โอ้โห เราอยู่รวมหมู่กันดีกว่าคุณ เพื่อนกูอยู่ด้วย เออตำแหน่งถูกเปิดเผยแล้ว มาอยู่ด้วยกัน เอ๊ะเฮ้ย เราขึ้นไปอยู่ด้านบนดีกว่าวะเนี่ยบนจรวดอะเราขึ้นบนจรวดดีกว่าคุณผู้ชม โอ้โห บนจรวดมีคนเยอะเลยเฮียเอ๊ะมา เฮ้ย อ้าวเฮียเกมจบก็ไม่บอกนะครับกูตกใจหมด อะไรเฮียแล้วกูบั๊กเลยไอ้สัตว์อะไรอะเฮ้ย ซ่อนและค้นหาฆ่าพระเจ้ากำลังทำอันนี้มันคือให้เราเลือกว่ะ มันมีให้เราเลือกว่าเราจะอะไรนะ ผมว่าฆ่าพระเจ้าครับ โอ้พระเจ้าคือคนนี้ครับผมตอนนี้ ไอ้นี่คือพระเจ้าครับบุญมันได้รับพลังแล้วว่ะ เอ๊โอ้โหเฮียมันอยู่ใกล้เรามากครับผม น่าจะใช่ครับ ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องฆ่าพระเจ้าว่ะ เพราะมันเป็นโหมดกำจัดพระเจ้านี่ไงอ่ามันมีเลือดพระเจ้าอยู่ด้วยครับผม โอเค เรามีหนังกระติกว่ะ ยิง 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 ลุมยิง ลุมยิงอะไรโอ้โหไอ้เหี้ย ดีนะใครเป็นพระเจ้าโหมดนี้กูบอกเลยว่าน่าสงสารมากครับผม คือ <laughs> ยิง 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 ยิงห่างๆอย่างห่วงๆครับผม ยิงเป็นผู้สื่อข่าวเลยเนี่ย มาเด้ ตามติดบอสพอนะครับนะ นี่อยู่นี่ ตามติดชีวิตพระเจ้า แน่ยิงก็มาเลยกูยิงอยู่เนี้ยไอ้สัตว์มึงขึ้นมาไม่ได้หรอกว่าพระเจ้าตายว่ะ ดูทรงแล้ว พระเจ้าน่าจะตายครับ มันมันเล็งปราสาทนั้นก่อนไง ผมอยู่อีกปราสาทหนึ่งก็สวยดิ ก็ยิงดิอุ้ย เอ้าพระเจ้า พระเจ้าตายปะน่ะ เอ้า พระเจ้า พระเจ้าตายครับ สถิติของพระเจ้าองค์นี้คือฆ่าไปเจ็ดสิบแปดคนครับ เชี่ยเรียบร้อยโอ้โห เหี้ยกูเจอพระเจ้าตึงครับผมดูดิเชี่ยดูตัวมาดิเขาเรียกว่าทำ damage ระยะไกลสวย เราสามารถทำ damage ระยะไกลได้เหี้ยหนังกระติกมันเป็นประโยชน์อย่างนี้นี่เองครับ เฮ้ยแต่กูซื้อธนูมาแล้วว่ะไม่ยุติธรรมกับผมเลยว่ะ โอ้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยเทพตัวนี้มีดีแค่ skin มั้ยเนี่ยดูดิหุย เหี้ย มีดีแค่ skin นะเปล่าไอ้ skin ซุ่มโจมตีเขาเรียกว่าพลซุ่มยิงอยู่ตรงนี้ พลซุ่มยิงหนังกระติก เจ๊เจ๊ ทำ damage จากระยะไกล ไม่มีศัตรูรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนครับผม เราใช้ยิงย้อยๆยิงย้อยๆโอเคยิงย้อยๆ เยี่ยพล sniper ว่ะ ศัตรูยังไม่รู้ตัวเลยเนี่ยว่าโดนยิงอยู่ครับซุ่มโจมตีจากในนี้ซุ่มโจมตีจากในนี้ ซุ่มโจมตีจากในนี้มาเด damage ทะลุกระจกอะงงวะล่ะ ยิงผ่านช่องแคบมาละกา บอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้วนิดเดียวนิดเดียว ไม่สนหรอกว่ามึงจะเป็นบอสเทพเจ้ามาจากไหนอะ แต่ถ้ามึงมึงเจอหนังกระติกของประเทศไทย อะไรก็ตบได้นะครับนะมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วแต่มันไม่ได้เดินมาหาผมมันไม่เดินมาหาผมครับแต่มีคนวิ่งเข้ามาในบ้านนะ เฮียเอ้า เอาแล้วมาจับกูทำไมเนี่ย ไอ้เฮียแล้วมึงเป็นใครวะตำรวจ กูโดนตำรวจจับขนาดเอาหนังกระติกยิงเทพเจ้า เฮ้ย กูนึกว่าเป็นพลเมืองดีเป็นมนุษย์ด้วยกันในเฮียวิ่งแม่งเป็น แม่งวิ่งมาจับกูเฉยนะครับนะ เทพจะตายแล้วเทพจะตายแล้ว เทพจะตายแล้วเทพจะตายแล้วเทพจะตายแล้วสวยครับผมเรียบร้อยว่ะเทพแตก เอาเด้เอาเด้เอาเด้พระเจ้ามือใหม่เว้ยเจอพระเจ้ามือใหม่เว้ย damage ทีละเก้าสวย โรบินฮูดรู้จักโรบินฮูดเปล่า โรบินฮูดฮอกอายอ่ะรู้จักฮอกอายเปล่าโอ้ยเฮียมาเดินไปแล้ววะฮอกอายก็ฮอกอายเหอะฮอกอายต้องหนีก่อนครับผม มันวิ่งตามผมหุ้ยนี่การเผชิญหน้ากับพระเจ้าต่อตัวตัวตัวเลยนะ ชี้ตาต่อตาครับผมไปกะเดี๋ยวกัน มันเล็งผม เมื่อกี้มึงเล็งกูเหรอมึงวิ่งตามกูใช่ไหม ไปไหนจ๊ะหนู เฮีย อะไรเสียงใครมาตัดตัดโอ้โหอะไรวะเนี่ย ปืนปืนที่กอกมายิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรใส่ไว้กูงงใครก็ได้ช่วยเอาไอ้ปืนเบอร์เกอร์นั่นไปเก็บทีครับแม่งเสียงดังมากเลยอะ น่าสงสารมากเลยอะพระเจ้าดูดิเดินก็ช้าพลังก็ไม่โดนนะครับนะ แถมถูกมนุษย์ลุมยิงสิบกว่าตัวดูดิ นี่ถ้าเปิดเสื้อมาเนี่ยมีมีรูอยู่เต็มตัวเลยนะเป็นเม่นเนี่ย ถ้าเราเป็นนักธนูจริงๆเราต้องวิ่งขึ้นไปด้านบนครับผม การจะสู้กับพระเจ้ามันต้องสู้ที่สูงเว้ย แน่เรา เราอยู่สูงกว่าพระเจ้าอ่ะเอาโหแม่งอยู่สูงแต่มองไม่เห็นก็ยิงไม่โดนว่ะ เอาเด้เมื่อกี้มึงไล่กูเหรอ ยิงมันจากระยะไกลครับผม รู้จักฮอกอายป่ะ เรียบร้อยว่ะจบเกมครับผมขอขอขอเล่นเป็นพระเจ้ามั่งดีได้ไหมอ่ะ ได้ไหมเอ่ย เฮ้ย โอเค มา ได้หมดนี้แล้วนะน้องเฮ้ย โอเค ผู้ถูกเลือกคือพระเจ้า ย่า พระเจ้ามือใหม่โดยจอร์ดี้ มาแล้ว เชีย โอเค อยู่ในเซตเด็กๆน้อย เราใช้เราเราเราใช้ยังไง เอาแป๊บนึงพระเจ้ากำลังเป็นมือใหม่นะน้องใจเย็นลูก แฮ มาเด้พวกมึง โอ้โห โห นี่ตีมึงตายไปหนึ่งตัวโอเคสวย เริ่มฆ่าจากทีละคนอันนี้มันคือ damage ระยะใกล้ปะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ เล่นไม่เป็นนะครับนะ เริ่มจาก damage ทีละคนฆ่าทีละคน ฆ่าทีละคนฆ่าได้สองคนแล้วนะครับนะตอนนี้ มาเด้ มาเด้ ไปไหน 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 ไปไหนของมึง กูเดินตามติดชีวิตมึงอยู่เนี่ยอ้าว ไปไหนจ๊ะ ไล่ฆ่าทีละตัวน้อง เป็นพระเจ้ามือใหม่แต่ก็ไม่ไม่ easy นะน้องพี่ก็ไม่หมูนะ เว้ยพระเจ้าอ้าวเจอละไอ้พวกที่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเหรอ คิดว่ากูทำอะไรไม่ได้เหรออยู่ข้างบนเหรอทำอะไรไม่ได้เหรอคิดว่ากูไม่เห็นเหรอ คิดว่ากูไม่เห็นเหรอ มาเลยขอฆ่าคนที่เยอะที่สุดก็พอเว้ย ไม่สนหรอกกูจะชนะเปล่าแต่กูรู้แค่ว่าพวกมึงต้องตายโอเคตกตึกไปหนึ่ง อยู่ไหนอีกจ้าน้องๆ เจอพระเจ้าตัวนี้มันตึงเกินไปหรือเปล่าน้องดูดิ ตึงเกินไปหรือเปล่าอยู่ไหนนิ่งตุ้ยเลยไม่มีใครยิงอ่าเจอแล้วยิงกูเหรอ ยิงพี่เหรอจ้าน้อง อยู่ตรงนู้นเหรอ อยู่ข้างในเหรอพี่เห็นนะ ผมว่าชนะว่ะตอนนี้ผมชนะแน่เลยว่ะ พวกนี้เจอมนุษย์จะโปกครับ มาเลยไปไหน ไปไหนไปไหนใช่ไหม จับได้หนึ่งคนแล้วจับคนช้าหนึ่งนายอีกห้าชีนวลจับคนช้าหนึ่งนายอีกห้าชีนวลจับคนช้าหนึ่งนายยะฮู อย่ามาดูถูกพระเจ้าองค์นี้นะอยู่ไหนเอ่ยคนสุดท้ายเหลือกี่คนวะเนี่ย เหลือกี่คนไม่รู้แต่ไม่มีใครยิงกูเลยครับแล้วก็เห็นคนสุดท้ายตรงนู้นครับผม ใช่ไหมอ๋อมีคนอยู่ตรงนู้นคนนึงแอบอยู่บนดอยคอยอย่าหอคอยเหรอ มึงแอบอยู่หอคอยเหรอหืมมึงแอบอยู่หอคอยเหรอไปไหนแล้วเนี่ยตายยัง ตายแล้วนะครับผมโอเคสวย เหลือคนสุดท้ายว่ะ กับอีกสิบวิสุดท้าย มันน่าจะรอดนะ โถ่เอ้ย ใครให้มึงรอดใครให้มึงรอด โอ้ เฮียสนุกว่ะ ฆ่าไปแปดคนครับเชี่ย ตายไปหมดเลยเหลือคนเดียวนะ แล้วทำไมกูบั๊กหน้าจอนี้อีกแล้วเนี่ย เฮียพระเจ้าองค์นี้เป็น skin เอเลี่ยนเคเหมือนกอซิลล่าเลยอะช่วงหลังๆเนี่ยนักนักปราบพระเจ้าเริ่มกากขึ้นเยอะแล้วตอนนี้ดูเหมือนพระเจ้าจะเริ่มชนะขึ้นแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเอาจริงเว้ยเราต้องฆ่าพระเจ้าให้ได้ภายในสี่นาที ตายทั้งเมืองไอ้จิงเหลน เฮ้ยอะไรอะ ดิสโก้ what บังคับเต้นเหรอ ที่เป็นพลังวิเศษที่ ติดลิขสิทธิ์กูไม่เนี่ยสัตว์ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเรามีสิทธิ์ฆ่าได้เนี่ยเหลือแค่สองนาทีเลือดเกินครึ่งหลอดนะผมมา ขอฆ่าหน่อยเว้ย พวกพระเจ้ามันเริ่มเหิมเกิมขึ้นมาแล้วไงหลังๆเนี่ยแม่งชนะบ่อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตายซะ พระเจ้าจิ้งเหลนจงถูกลงโทษ และถูกฆ่าซะ เฮ้ย เฮีย มันมี skill โบลิ่งด้วยว่ะ โคตรกลัวนะเลย เฮีย จิ้งเหลนตัวนี้กำลังจะตาย โดนมนุษย์ลุมลงแขกตายเฮียพระเจ้าตายครับโอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งจอดี้มาเดอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ